พามาชมท่าเรือเจ๊ะหลีครับวันนี้ นี่นะครับ น้ำตรงนี้เป็นสะพาน เรือเต็มหมดครับ จอดเป็นแค่ 20 ลำครับตรงนี้ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศโดยรอบ ด้านบนนู้นเป็นภูเขา ด้านนั้นมีน้ำ น้ำเค็มนะครับ นี่เป็นสะพาน พามาเดินชมสะพานแล้วครับ นานเลยครับไม่พา นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับเลยบนสะพานครับนี่ น้ำเกือบเต็มครับวันนี้ น้ำเกือบเต็มบนถนนเลย พาเดินเลยไปเลยครับ หอยตาแดงก็มีครับ หอยเข็ม นี่ครับ ธรรมชาติครับ ธรรมชาติเดิมๆ น้ำน้อยครับวันนี้ นี่ครับเป็นหัวสะพานจอดเรือ เดินบนสะพานครับไม่ค่อยร้อนครับ ร้อนนิดๆ เป็นบางช่วง น้ำเริ่มหันลงแล้วครับ นี่ครับ เขาจะมาเก็บหอยตาแดง หอยเข็ม นี่ครับ ร่มรื่นมากครับ ธรรมชาติ มาเที่ยวกันได้ครับ บ้านเจ๊ะหลี สะพานท่าเทียบเรือบ้านเจ๊ะหลีครับ แล้วก็หอยเข็ม หอยเข็มครับ นะครับ หอยเข็ม นี่ครับ ไข่เต็มหมด เขียวเหมือนกับใคร ด้านหลังจะเป็นสะพานโค้งครับ พาเดินลงไปให้สุดเลยครับ เดี๋ยวเลยครับ ปิดคลิปด้านล่างเลยครับ พาแลธรรมชาติครับ ความยาวนี่น่าว่าประมาณ 300 เมตรครับ ความยาวของสะพาน เกือบถึงด้านนอกทะเลเลยครับ นอกทะเลใหญ่ เกือบสุดแนวป่าโกงกางครับ นี่เป็นป่าแสมตรงนี้ ด้านหลังจะเป็นป่าโกงกางครับ นี่ครับ เลยครับ ไม่ใช่ร้อนแดดในนี่ นี่ครับ